ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันแม่นมาจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใช้เวลาเลี้ยงบ่นาน39มื้อเท่านั้นละเป็นฮะเอ้า
เป็นห้าขี่ขาวตาตูมข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกก็ไหลหูก็หนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก
บ่ฟังกันเว้ย เออ
ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ถาปีกตับก้า หัวตักกระเทียมตายกองกันเอเล่อยู่ เจ้าของเพนนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติดปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่มไปยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ้งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ้งมันก็นอกไก่บ่มีมันเนาะ
เออ
แม่นแล้ว
แฮมไม่จัง
โอ้ยเนาะ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟาง8 ดาว
ไว้เขาเป็นทหารดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ทาแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
มันเป็นกันอยู่บ่
หาทำเลที่ว่างของขายเนาะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
ถือขัวบังคับไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุ่มดังสั่น
ง่วงไหมยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
คุยแถวบ่ได้นี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนแมงวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาไก่บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ